และนี่คือคอนเทนต์ผมใช้เวลา 7 วันกับเกม Octopus Feast ทำยังไงไปดูกันเลย เกมนี้ผมเข้าเล่นด้วย iOS นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าเริ่มเกมเข้ามานี่ก็คือเป็นปลาหมึกหนวดเดียวไปเลย และเราก็ได้ทำตาม quest นะครับ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามไปก่อน โดยการเข้ามากินปลานี่เอง เมื่อกินครบแล้ว ด่านแรกก็จะเปิดขึ้นมา และเราก็สามารถอัพได้นะครับ อันนี้เป็นสามารถกินปลาได้ไวขึ้น ก็ไวขึ้นอยู่นะ แล้วเราก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆ กินปลาเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อกินจนเต็มท้องแล้วเราก็มาเก็บท้องที่ฐานทัพของเรา แล้วเราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ ในนี้มี skill หลายอย่างเลย ตั้งแต่กินปลาได้ไวขึ้น กระเพาะใหญ่ขึ้น ว่ายน้ำได้เร็วขึ้น แล้วก็หนวดนี่กว้างขึ้นด้วยนะ หลังจากนั้นนี่ โอ้โห เข้ามาที่ปลาตัวใหม่นะ ก็ใช้เวลานานขึ้นนะ แต่ว่าได้ก้างปลาเยอะขึ้นด้วยนะ แล้วเราก็เก็บกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเก็บเลเวลช่วงแรกๆ แล้วก็ level up ขึ้นมาแล้ว พอขึ้นเลเวล2ก็ปลดล็อกด่านใหม่ ไหนๆแล้วเราก็ต้องไปสำรวจสักหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง และแล้วก็มี quest ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ ให้มาจับปลาพวกนี้เหรอ โอ้โห ใช้เวลานานพอควรเลย แล้วก็มี item quest ด้วยนะ เราก็ขยันเก็บเลย นี่ โอ้ แล้วก็ไล่เก็บไปทีละตัว ทีละตัว จนกระเพาะเต็ม เราก็เข้ามาเก็บที่ฐานทัพลับนะ แล้วก็ได้ก้างปลาด้วย เราก็อัพไป อัพไป แล้วก็กินไป กินไป แล้วก็อัพไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เนี่ย เราก็ข้ามไปเลย สิ่งที่น่าสนใจ กินจนเต็มกระเพาะ แล้วก็กลับมาใหม่ โอ้ ส่ง quest ได้พอดีเลยนะ เรียบร้อยนะครับ quest นี้เราก็จะเก็บสะสมกุญแจนะครับ ให้กับโจรสลัด แต่ว่าต้องใช้หลายกุญแจอยู่นะ ก็ไล่ตาม quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีปลาสีชมพูด้วย ตัวนี้ก็ได้ก้างปลาที่เยอะขึ้นนะ แต่ก็นานเลยพอดัว อุ้ย นานพอตัวเลย <laughs> ที่พูดผิด มาต่อเนี้ยเรามีตัวเขาเรียกว่าอะไรปูด้วยนะ ปูตัวนี้เนี่ยให้ลูกแก้วสีแดงซึ่งเป็นของที่ต้องใช้เติมเงินด้วยนะ เพราะนั้นนี่พลาดไม่ได้ แต่ว่ามีด่านละ2ตัวนะ มีแค่2ตัวเท่านั้น แล้วก็เมื่อเรากินเสร็จแล้ว ก็มีคูลดาวน์ถึง3ชั่วโมงเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็ไป quest ใหม่นะต้องไปเก็บปลาตัวนี้แต่ว่าปรากฏว่าพื้นที่ในกระเพาะไม่พอนะเราก็เลยอัพขึ้นมาก็ยังไม่พออีกเอาละเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้อง อัพมาใหม่และแล้วผมก็ไปฟาร์มมาแล้วนะครับตอนนี้หนวดของเรามีอยู่2เส้นแล้วนี่ครับจากการอัพของพวกนี้นะนี่ด้านล่างมันจะมีเพิ่มหนวดขึ้นมาด้วยและแล้วเราก็มาลองของหน่อย กับการเก็บปู ถือว่าเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทีละ2หนวดเลยทีเดียว นี่ครับ คูลดาวน์3ชั่วโมงแต่ว่าได้ ลูกแก้วสีแดงนี่20แล้ว นี่แล้วเราก็สามารถเก็บปลาได้ ซึ่งปลาตัวนี้ใหญ่มากอ่ะกินตัวหนึ่งทีได้ทีครึ่งกระเพาะเลยนะ ก็ถือว่าเก็บได้ทีละ2ตัวเท่านั้นเอง ก็ทุลักทุเลอยู่ เดินไปเดินกลับนะเพื่อนๆและแล้วเราก็แวะมาสำรวจที่อื่นนะก็จะมีเต่าตัวนี้นี่ให้ก้างปลาเยอะมากเพื่อนๆให้ก้างปลาทีเป็นร้อยเลยนะ เราเก็บทีกว่าจะเต็มกระเพาะนี่ก็คือแบบว่าได้ก้างปลามาทีเป็นพันเลยสามารถอัพได้แบบรัวๆไปเลยนี่ครับพอเราอัพปุ๊บเราก็มาเก็บกระเพาะ อุ้ย แล้วก็มีเพิ่มกระเพาะนะสามารถกระเพาะหนึ่งนี่เก็บปลาตัวนี้ได้3ตัวแล้ว เราเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็แวะมาฟาร์มเต่าต่อนะเพราะว่าเต่านี้เป็นตัวให้ก้างปลาได้ดีมาก ก้างปลาโคตรสูง ปึ๊บแต่ว่า เกมนี้คือเวลาเรา เอาหนวดไปจับ สัตว์น้ำเนี่ยมันจะพยายามวิ่งหนีนะ บางทีมันก็จะวิ่งหนีแฉกเป็นคนละหนวดกันแล้วมันก็จะเกินความยาวของหนวดนะ แล้วเราก็มาลองเก็บมาน้ำดูเพื่อนๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็คือได้ทีละตัวแหละ แต่เราเก็บไปเรื่อยๆมาน้ำนี่ก็ได้EXP ดีอยู่แต่ว่า ก็ยังน้อยกว่าเต่านะ เราก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่กลับมาทำ quest ต่อนะ เป็นไงวันนี้นะครับมี quest เจอนักประดาน้ำด้วยนะครับ เราก็เลย โบเข้ามานะครับเก็บจนได้นะ แล้วก็นำมาส่งที่ quest ตรงนี้นะนี่ อ้าวมีเรือดำน้ำอีกแล้วนี่ครับ แต่ว่าเราจะแวะมาเก็บ quest อันนี้อีกอันนึงก่อนนะ อืบ กระเพาะเต็มแล้ว ส่ง แล้วก็นี่ครับเก็บเต็มแล้วนะครับขวดน้ำนะโอเค แล้วมันก็จะไปปลด quest ถัดไปนะไอตรงนี้นะครับเป็นธนาคารของเรานะ ต้องใช้เกล็ดปลาด้วย พวกสีชมพูนี่เอง น่าจะเก็บได้ง่ายเลยนี่ครับอย่างไวเลยทีเดียว แล้วปลาตรงนี้ชุกชุมมากนะ ถือว่าง่ายขึ้นเลย นี่ครับ เก็บจนหมดเลย แล้วก็ไปส่งนะครับ เอือบ สบายมาก แล้วก็ไปใน quest ถัดไปเลย โอ้อันนี้เป็นโดนัท เอาได้ก้างปลาขึ้นมาเพิ่มด้วย แล้วมาดูนี่ครับธนาคารของเรานะ นี่ครับ ธนาคารตัวนี้เนี่ย ให้ก้างปลาเยอะมากเลย มันให้ก้างปลาอัตโนมัติเลย แล้วเราก็อัพธนาคารไปเลยนะ ช่วยได้เลย และเราก็มาเก็บกุ้ง lobster กุ้ง lobster ตัวนี้นี่ ตัวใหญ่มาก กินตัวหนึ่งนี่คือเต็มกระเพาะเลย มาเล่นสักระยะแล้วก็มาเก็บนี่ครับ มารับดอกเบี้ยของธนาคารนะ แล้วก็นี่อัพจนเต็มเลย capacity นะ แล้วก็ให้มันผลิตเงินขึ้นมาให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ และแล้วนี่ก็คือฝูงเต่า เราก็ได้ทำการฟาร์ม ทั้งฝูงเต่าแล้วก็มี ปูนี่ต้องอย่าลืมฟาร์มนะ เพราะว่าได้ลูกแก้วแดง ลูกแก้วแดงของเราสะสมถึง 45 แล้ว เนี่ยครับ ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็มาฟาร์มม้าน้ำด้วย เรานี่เร็วขึ้นแล้วก็ โอ้โห ไอตัวปลาไหลนี่มันวิ่งเร็วนะครับ เอาหูกระเพาะไม่พอว่ะ เนี่ยครับ แล้วนี่ครับเราก็สามารถอัพอะไรต่างๆได้นะ โดยใช้เปลือกหอยนะ แล้วก็เจอปลาฉลาม ปลาฉลามนี่สามารถตีเราได้ ถ้าเราเลือดไม่เยอะพอนี่ มันตีเราจนตายเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่านี่เราก็ใช้ความพยายามนะ จน เอือดมันจะพยายามตีเราอีกที แต่ว่าโอ้โหเราโชคดีมากนะครับ เรากินมันได้ก่อนนะ แล้วก็ส่ง quest ไปเลยนะครับ ตอนนี้มันจะต้อง repair ด้วยนะ ต้องใช้ของนะ ใช้ของเราก็มาเก็บเนี่ยครับ กุ้ง lobster กุ้ง lobster นี่ได้เปลือกหอยด้วยนะ แล้วก็ดูดิ <laughs> มันวิ่งเร็วมากเพื่อนๆ ไอตัวปลาไหลเนี่ย วิ่งตามจับไม่ได้นะ แล้วก็มาเก็บอย่างอื่นต่อจน level up เป็นเลเวล4แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เปิด map อะไรต่างๆนะ เพียบเลย อ้าว เข้ามาเก็บของดอกเบี้ยในธนาคารหน่อย นี่ครับ เก็บเป็นธนาคารเลเวล2แล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็อัพเนี่ย อัพ capacity นะ นั่นแหละครับ อัพไปเรื่อยๆ ธนาคารนี่ของดีมากนะ โอ้อุ้ย เมื่อกี้เราเดินเข้าผ่านของปลา หัวแหลมเหรอ <laughs> ปลาจมูกแหลมปลาฉนางนั้น แล้วก็ตายเลย damage แรงมากนะ และตอนนี้เราสามารถซ่อมแซมเครื่องได้แล้วนะเพื่อนๆ ของเราครบแล้ว แต่ว่าใช้เวลาซ่อมแซม 3 ชั่วโมง quest ถัดไปก็คือ พวงมาลัยเรือเหรอ นี่ครับ เข้ามาเก็บพวงมาลัยเรือนะ ใช้เวลาเก็บนานมาก นี่ครับ เก็บนานมาก จนเอือดกว่าจะได้แต่ละอันนะ นานจริงๆ เก็บมาได้ แล้วก็เราก็มาแวะสำรวจดู อันนี้ครับ เก็บครบ 5 อันแล้วนะ ไปนะครับ ได้กุญแจออกมา นี่กุญแจอันที่2 มันน่าจะใช้กุญแจ 8 อันนะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็มาฟาร์มกุ้ง lobster ต่อ กุ้ง lobster นี่ของดี แล้วก็นี่ครับ เมื่อใช้เวลาซ่อมแซมสำเร็จแล้วนะครับก็ชิ้นส่วนของเรือดำน้ำของเรา มันก็มาเป็นไงนี่ครับหางมาแล้วครับหางของเรือดำน้ำนะ และแล้วตรงนี้ก็จะมีใช้เปลือกหอยอัพด้วย ทำให้เรานั้น กินปลาได้เร็วขึ้นแล้วก็นี่ครับฟาร์ม lobster นะครับเป็นสิ่งที่ต้องฟาร์ม ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าได้เปลือกหอยนะแล้วก็นี่ เป็นซากเรือรบอันถัดไปนะ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับเราจะต้องจับเรือดำน้ำเหมือนเดิมเขาไปจับเลย ครั้งนี้ไวขึ้นมาก โอ้ง่ายดายแล้วก็ไปส่ง quest ปึ๊บ ได้ EXP ด้วยนะ โอ้เรือดำน้ำอันที่2ไปครับ เก็บง่ายดายดูดิ <laughs> ไอตัวปลาไหลนี่มันกระเจิงมากเลยอ้าวส่ง quest อันที่2ไป เก็บต่อเลยนะครับง่ายดายมากนี่เรือดำน้ำเล็กก็เอา มาไปส่ง quest ปึ้งอันที่3ต่อเลยครับนี่ครับ เรือดำน้ำนี่มีมาเรื่อยๆแต่อย่างน้อยนี่ก็ฟาร์ม EXP ได้ดีเลยทีเดียวเชียว แล้วมันก็ค่อยๆวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ไปเรือดำน้ำอันที่4ได้ EXP อีกแล้ว มา หลังจากนี้มันจะเป็นฉลามนะครับฉลามโอ้โหพยายามเนี่ยครับเวลาถ้าเรา กินมัน มันจะมาชนเรานะนี่ครับเราก็หนีไปเรื่อยๆนะครับจน กินได้ทันที มาไปส่ง quest ต่อ นั่นแหละ ได้ลูกแก้วสีแดงมาด้วยนะลูกแก้วสีแดงนี่ของดีนะครับ พยายามสะสมนะครับแล้วก็มา เรือดำน้ำมาอีกแล้วแต่ว่าอันนี้มันนานขึ้นนะนานขึ้นมากแล้วมันพยายามหนีเรานะ เราก็ต้องพยายาม อย่าให้เกินหนวดของเราโอเค แล้วก็ส่งโอ้โหยังมีอีกเพียบเลยมา ต่อเลยครับยาวๆมาเรือน้ำต่อไปนี่ครับมันขึ้นว่า hard แล้วอ่ะ นี่ยากขึ้นแล้วครับดูดิโอ้โห ใช้หนวดแต่ละอันนี้มันวิ่งเร็วนะเนี่ยครับถ้าเราหลุดโฟกัสนิดเดียวนี่ หนวดของเราก็จะหลุดเลยแล้วเนี่ยครับมันหลุดตรงนี้ครับตรงกำแพงเนี่ย มันวิ่งทะลุกำแพงได้แล้วก็เราต้องถอดใจแล้วก็มาอัพของก่อน นี่อัพจนเต็มแล้วแต่ว่า มันมี status พิเศษทำให้หนวดของเรานี่ครับกินปลาได้ไวขึ้นนะแล้วก็นี่ครับมีอีเวนต์นะนี่ครับเราได้ของจากอีเวนต์มานะครับทำให้ตัวนี้นี่ครับของจากอีเวนต์ของพวกนี้นะนี่ครับได้เปลือกหอยมาที200เลยนะนี่ครับ อีเวนต์ของพวกนี้มานะ นี่ครับเปลือกหอยเราเลยเยอะมากเลยนะ แล้วก็แวะมาจับปลาหน่อยนะเอ้ยไม่ใช่แวะมาจับเรือดำน้ำนะครับจาก hard ตอนนี้ก็เป็นnormal แล้วนะเพราะว่าเราอัพหนวดอัพอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับอัพ status อะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็มาส่ง quest ได้ต่อได้ EXP มาเรือดำน้ำถัดไป ยังได้อยู่นะ ถือว่านานพอควรเลย เรือดำน้ำมันค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ไปครับ นี่ครับ เก็บต่อไป พยายามอย่าให้ไปโดนกำแพงนะครับ เพราะว่าหมึกของเราข้ามกำแพงไม่ได้นะ แต่เรือดำน้ำข้ามได้ มา นี่ครับ ส่ง quest อ้าว quest อันสุดท้ายแล้ว กลายเป็นปลาฉลามอีกแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเนี่ยครับ เราเก็บของ quest นะ ทำ quest ของอีเวนต์นะ ก็จะได้ของอันนี้มานะ ได้ลูกแก้วสีแดง นี่ครับ ทำ quest ไปเรื่อยเนี่ยครับ เก็บของอีเวนต์นะ ได้ลูกแก้วสะสมลูกแก้วสีแดงได้เยอะเลย แล้วเราก็มาอัพธนาคารนะครับ ธนาคารนี่ของดีนะครับ เราจะใช้ลูกแก้วอัพไปเลยนี่ครับ เป็นธนาคารขั้น 3 นะ แล้วเราก็เงินเยอะมาก เงินเยอะมาก แล้วก็ อัปเกรด capacity ไปนะ แล้วนี่ครับ ธนาคารขั้น 3 นี่เราจะได้กุญแจเพิ่มมาอีกด้วยนะ นี่ครับ เก็บสะสมเป็น 3 อันแล้วนะ ถือว่าดีมากนะครับ คุ้มมากนะครับที่อัพธนาคารนะ และเราก็มา นี่ครับ ได้เวลาต่อสู้กับตัวฉลามนะครับ นี่ครับ เราใช้สูตรนี้เลยนะครับ เวลาฉลามมันจะพยายามมาตีเรานะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อย ม้วน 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 มันจนกินมันได้ ถือว่าใช้ได้ อ้าว ครบแล้วครับ นี่ครับ ต้องมีของอีกนะ ต้องใช้ของในการซ่อมแซมนะครับ ต้องไปหาอีกแล้ว มา หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดู quest ใหม่นะครับ ตรงนี้คือโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ ปรากฏว่ามันมีปลาฉลามสีแดง 2 ตัวนะครับ ในการสู้นะครับ หลังจากนั้นนี่ ตรงนี้นี่คือแหล่งฟาร์มชั้นดีนะครับ เพราะว่าปลาหมึกของเรานี่ ให้ขวดสีม่วงนะ ขวดสีม่วงใช้ในการอัพอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เรามีความมั่นใจมาก เราจะไปสู้กับฉลามดูนะครับ ปรากฏว่ามันตีเรา <laughs> 2 ทีเลือดเหลือครึ่ง ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวมาก เพราะนั้นนี่ มา เรามา แต่ว่าเราก็ฟาร์มจนของครบแล้ว เราทำการซ่อมแซมก่อนเลยครับ นี่ใช้เวลา 3 ชั่วโมง แล้วก็วาร์ปมาถึง 3 ชั่วโมงแล้วนะ มา นี่ครับ ซ่อมแซมได้เลยนะครับ นี่ โอ้ ชิ้นส่วนเรือดำน้ำอันที่ 2 มาแล้วนะครับ ไป ปึ้ง ออกมา ได้ส่วนอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ได้อีกครึ่งหนึ่งแล้วนะ ไปครับ แล้วก็เราก็มาเข้ามาดู quest ถัดไปต่อ อ๋อ นี่ครับ เก็บเรือดำน้ำอีกแล้วนะ ปรากฏว่าเรือดำน้ำอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ว่ามันใกล้กับฉลามดูดิเพื่อนๆ ไม่ได้นะ ไม่ได้ เราต้องกำจัดฉลามก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ เราก็ต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ นี่ครับของอีเวนต์นะเพื่อนๆดูอันแรก อันที่เราอยู่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย อันนี้แหละคือของอีเวนต์นะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มา ก็ถือว่าอันนี้ก็คือเราเล่นมาครบ 7 วันแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมโหลดกันนะครับ บ๊ายบาย